ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ
สนับสนุนโดยบริษัท แอล เค Capital จำกัด บริการธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด Keeper by กังหันทอง ผลิตเสื้อครบวงจรเย็บปักถักสกรีน เว็บไซต์ไทยสกูตเตอร์ ดอท คอม Room Edition
วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนมัธยมพุทธเกษตรวัดโนนเมืองนะฮะ วันนี้เราทราบมาว่าทางกลุ่มรถต่างๆนะครับ มีหลายกลุ่มรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับก็คือรวมกันเป็นกลุ่มรถเก่าทั่วไทย เพื่อที่จะมาบริจาคนะครับสิ่งของรวมไปถึงจะเปิดสหกรณ์ที่นี่นะครับก็คือคือเราจะต้องมาตามถามรายละเอียดกันในดีกว่าว่าวันนี้มีกลุ่มไหนมาบ้าง แล้วเขาทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรนะครับนอกเหนือจากการเล่นรถแล้ว นอกเหนือจากการที่จะไปออกทริปขี่รถเล่นกันแล้ว เขายังมีกิจกรรมอื่นๆ อย่างน้อยๆก็คือทำให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าการขี่รถไม่ได้มีแค่การขี่รถอย่างเดียว แต่สามารถที่จะทำกิจกรรมก็ได้นะครับ วันนี้วันดีๆ เดี๋ยวเราตามเข้าไปสอบถามพวกเขากันดีกว่าครับว่าเขามีเรื่องราวยังไง แล้วเขาจัดกิจกรรมนี้เพื่ออะไรไปครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะสัมภาษณ์ทีมจัดงานแล้วก็ทีมพี่น้องรถเก่าที่ได้เข้ามามีกิจกรรมร่วมกันวันนี้ว่าเป็นใครกันบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ แนะนำตัวกันหน่อยครับ
ครับผมชื่ออั๋นมิตรเก่าคลาสสิกสระบุรีนะครับ
มิตรเก่า
มิตรเก่า
เนี่ย
ผมชาลีครับตัวแสบเขาใหญ่ครับอยู่นครราชสีมานี่เองครับ
ก็คืออยู่ใกล้ๆกันแต่คนละกลุ่ม
ใช่ครับผม
สวัสดีครับผมยงมหาชัยครับสิกครับสมุทรสาคร
อยู่สมุทรสาครมาถึงนี่เลย
ครับ
สวัสดีครับผมเคลวิหารแดงคลาสสิกสระบุรีครับผม
วิหารแดง
ครับผม
สวัสดีครับผมน้อยกว่าแดงครับมวกเหล็กครับ
หมูเหล็ก
สวัสดีครับผมโบแรงคอยครับแก่งคอยสระบุรีครับ
คุณหน้าในเทปตอน meeting โคราช
ครับผมช่างยอด เค ซี เขากระดงคลาสสิกขับโคราชครับ
สวัสดีครับผมตูนเมากิบจากกรุงเทพครับผม
สวัสดีครับพี่อุ้มบางกะมาคลาสสิกสุพรรณบุรีครับ
สวัสดีครับผมพี่ยศนาแกเดวิลนครพนมครับ
นครพนมเลย
สวัสดีครับผมพี่ปอนบ้านนาฟรีดอมคลาสสิกอำเภออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ
สวัสดีครับผมอ้นฟินิกซ์โคราชครับ
ครั้งหนึ่งเราเห็นคุณในโคราชที่ meeting
ครับผม meeting
สวัสดีครับผมหน่องเค็มเซเว่นครับจังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีครับผมต้อย เค ที ซี คิวครับ
ครับสวัสดีครับผมก็ดีผมต้องในในนามรายการ Japan Bikes Way พอดีผมเนี่ยได้ได้รับข่าวมาว่าทางกลุ่มรถเก่ามีการรวมกันเพื่อจะมาทำกิจกรรมดีๆไม่ได้บางทีมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการขี่รถมันไม่ใช่เรื่องของการออกทริปอย่างเดียวแต่สามารถที่จะมีกิจกรรมดีๆได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมวันนี้ผมขออนุญาตตัวแทนถามเรื่องของ เหตุอะไรทำไมต้องมาทำกิจกรรมที่นี่แล้วความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัวแทน อ่ะงั้นผมสวัสดีครับพี่
ครับ
แนะนำตัวอีกทีพี่พี่ยอดใช่ไหม
ผมครับยอด เค ซี ซี เขากระดงคลาสสิกขับโคราชครับผม
อ่ะทำไม วันนี้พาพี่น้องหลายกลุ่มมาพี่ยอดพอจะรู้ไหมว่ามีกลุ่มอะไรบ้าง
ก็อย่างที่แนะนำไปครับก็เป็นหลากหลายมากแล้วก็ ยังมีอีกหลายกลุ่มที่ไม่ได้แนะนำด้วยบางทีมาทำบุญอย่างเดียวแล้วก็กลับไปแล้วก็มีนะครับแล้วก็ การจัดครั้งนี้ก็ จริงๆเป็นการพูดกันแค่ สามสี่ คนนะแล้วก็บอกต่อกันไม่ว่าจะเป็นทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะแล้วก็ เป็นการแบบว่ารวมตัวกันว่าเออใครอยากจะทำอะไรใครอยากจะเอาอะไรมาบริจาคซึ่งเราไม่ไม่ได้กำกับว่าจะต้องเป็น มูลค่าเงินหรือสิ่งของซึ่งอะไรก็ได้ที่คุณพร้อมนะครับ
ก็คือคราวนี้มารวมกันเป็นเฉพาะกิจ
ใช่ครับ
ในนาม
ในนามรถเก่าทั่วไทยครับผม
รถเก่าทั่วไทย
ครับผม
ที่นี่ที่นี่ที่ไหนครับช่วยแนะนำนิดนึง
โรงเรียนพุทธเกษตรอำเภอขามสแกแสง
อ๋ออำเภอขามสแกแสง
ครับผมก็เป็นเขตในจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ก็คือเหตุผลทำไมถึงต้องเป็นที่นี่ครับ
ผมว่าคือหนึ่งเลย มันเป็นที่ที่ยังอาจจะดูว่า ทันสมัยแต่จริงๆแล้วมันยังห่างไกลยังขาดเหลืออะไรที่มันอีกเยอะอะครับที่ที่บางคนมองข้ามไปนะแล้ววันนี้ผมมองแล้วน่าจะเป็นที่นี่ที่หนึ่งเลยเรื่องของสถานที่หนึ่งเลยยังมีเด็กที่ยังอยู่ประจำที่นี่แล้วแน่นอนเราส่งตรงถึงแน่นอน
แล้วคุณตูนนี่ก็คือในส่วนของทางกรุงเทพ
ใช่ครับ
มาจากกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
พาพี่น้องมากี่คนวันนี้ใน
โอ้เยอะมากก็ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบคนแต่ว่าที่ผมพามาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะมาจากนครนายก มาจากสุพรรณบุรี
วันนี้รู้สึกไงบ้างพี่
โอ้วันนี้ประทับใจครับผมก็เห็นน้องๆนะก็พี่ๆทุกๆคนเลยอย่างรุ่นเก่าๆเพราะว่าเมื่อก่อนพวกเราเดินสายบุญกันมาแล้วพักหลังนี่ก็เหมือนเราห่างตรงนี้ไป พยายามจะย้อนกลับมาคุยกับพี่โบแล้วก็คุยกับหลายๆคนว่าเออแบบ งานเก่าๆอย่างเงี้ยถ้าเราย้อนกลับมาได้เนี่ย สักครั้งหนึ่งไม่ว่าตรงไหนก็ได้ของประเทศไทยถ้าพวกเราพร้อม หรือว่าใกล้ไกลสิ่งของอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
คือถ้าไปไม่ไหวก็ส่งใจไปให้
ส่งใจหรือไม่
ไปให้
ถ้าส่งของไปอย่างอย่างที่ผมมาจากสุพรรณก็น้องมาช่วยประมาณห้ากลุ่ม เมล็ดพันธุ์ผักแล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนเข็มขัดลูกเสือแล้วก็ถุงเท้าจากทีมงานของอยุธยาบางไทรด้วยครับผม
แล้วมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านไหมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่แบบ ขับรถเก่าขี่รถเหมือนกันเนี่ยแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำแต่เขาอาจจะยังไม่ไม่รู้ว่ามันมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ในกลุ่มรถเก่ามีอะไรจะเชิญชวนท่านผู้ชมบ้าง
ครับก็จริงๆแล้วนะครับผมทุกคนทำได้นะครับใครๆก็ทำได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะทำเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะฮะ
ผมถือว่ามันเป็นกิจกรรมเล็กๆแต่มันเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ด้วยบางทีมันอาจจะทำให้คนอีกหลายๆคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสรู้ว่าคนที่ขี่รถเก่าอ่ะเขามีกิจกรรมแบบนี้นะไม่ใช่แค่ออกทริปไปเที่ยวอย่างงานกลางคืนแล้วจนคนอื่นเขาบอกว่ารถเก่าก็แค่ขี่เที่ยว มันมีกิจกรรมที่มากกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถือว่าทุกๆคนคือสุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณมากเลย ครับผม ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับหลวงพ่อเฉลิมนะครับก็วันนี้ผมจะมาสอบถามหลวงพ่อเฉลิมว่า กิจกรรมที่มีกลุ่มรถเก่าเข้ามาร่วมอยู่ในวันนี้ครับ อยากทราบว่าจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของทางหลวงพ่อเองได้มีการจัดตั้งโรงเรียนนี้ครับที่มาเป็นยังไงเรื่องเรื่องราวครับ
พอดี <coughs> ขอเจริญพร กลุ่มรถเก่าแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่มาร่วมทำบุญกันในวันนี้ ก่อนอื่นก็ขอเล่าความเป็นมาของโรงเรียน ที่ตั้งโรงเรียนมาถึงวันนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็มีเด็กจบระดับถึงระดับปริญญาไปแล้วที่ส่งเรียนต่อ แต่ที่เนี้ย รับเฉพาะเด็กมีปัญหาห้าประเภท คือเด็กกำพร้าพ่อแม่หย่ากันเกเรยากจนพ่อแม่ติดคุก ห้าประเภทนี้เพราะฉะนั้นก็ได้ช่วยเหลือเด็กห้าประเภทนี้เรียกว่าเด็กด้อยโอกาส เราก็เลยเปิดโรงเรียนเนี่ย รับเด็กที่มีปัญหาอย่างเงี้ยมา เพราะว่าเพื่อให้เขามีโอกาส พอเขามีโอกาสเรียนแล้วเนี่ยปรากฏว่าณวันนี้เขาเรียนถึงระดับปริญญาตรี
อืม
แล้วก็จบมาแล้วห้ารุ่น นะแล้วก็กลับมาเป็นครูบ้างแล้วนะกลับไปเป็นครูบ้างแล้วเนี่ยนี่คือความสำเร็จที่เราได้ให้โอกาสเขาเพราะงั้นเนี่ยชมรมรถเก่าที่มาสนับสนุนเนี่ยก็คือเห็นความสำคัญว่าเออ เด็กพวกนี้เขาก็เป็น เพื่อนมนุษย์กับเรา
แล้วอย่างนี้เด็กส่วนใหญ่ที่ที่มารับโอกาสอย่างเงี้ยครับที่เขามาเรียนอยู่ที่นี่เป็นเด็กแถวไหนครับส่วนใหญ่
ก็เลย เด็กมาจากยี่สิบเอ็ดจังหวัด
ยี่สิบเอ็ดจังหวัดเลย
อ่า
ไม่ใช่ว่าแค่แถวนี้
มา ไม่ใช่มาตั้งแต่ สุราษฎร์ธานีมา ราชบุรีมาเรื่อยๆมานครปฐม แล้วก็ปทุมธานีสระบุรีอยุธยาลพบุรี นี่ทางทางภาค ใต้ภาคกลาง แล้วก็มาภาคอีสานตั้งแต่หนองคายขึ้นมา
ก็คือมีหมด
อุบลอุดรขอนแก่นภาคเหนือก็ตั้งแต่เชียงรายลงมา
อ๋อ
เชียงรายเชียงใหม่มาจังหวัดตากจังหวัดน่านมา
แล้วอย่างนี้เขารู้ได้ยังไงครับ
เขารู้จัก รู้จักครูรู้จักพระ พระที่รู้จักกัน
อ๋อปืนเป็นปากปากปากต่อปาก
อ่า ใช่ใช่นะปากต่อปากนั่นคือรู้เบื้องต้นแต่พอหลังๆนี่มีข่าวออกทางทีวีบ้างอะไรบ้างก็เลยรู้จักเน็ตจากทีวีอะไรทำนองนี้
อ่า แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับแล้วอยากจะสนใจอยากจะเข้ามาช่วยบริจาคหรือว่ามาช่วยสนับสนุนโครงการนี้ครับอย่างนี้มีช่องทางไหนบ้างครับที่จะติดต่อได้บ้าง
อ่าอ่า ก็ ก็ โทรศัพท์มาหรือว่าจะกดดู อินเทอร์เน็ตหรือว่าทาง YouTube อะไรตรงนี้นะ
ก็คือต้องพิมพ์คำว่า
พิมพ์พิมพ์คำว่าโรงเรียนมัธยมพุทธเกษตรวัดโนนเมือง
อ่าโรงเรียนมัธยมพุทธเกษตรวัดโนนเมืองแล้วก็
พิมพ์ลงเนี่ย พิมพ์ลงไปก็จะเห็น
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ด้านล่างนี้
แล้วก็จะมีมีเลขโทรศัพท์อยู่ข้างล่างนั่นนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง หก ห้า หนึ่งอย่างนี้นะโทรมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะ รับสายแล้วสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมคงต้องขออนุญาตดูกิจกรรมของทางกลุ่มรถเก่าเขาวันนี้ผมขอขอบคุณหลวงพ่อเฉลิมมากเลยนะครับ
เจริญพรเจริญพรสาธุสาธุ